เจ้าหน้าที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดกำแพงเพชรเข้าพบพ่อของเด็กหญิงอายุ 5 ขวบ หลังถูกรุ่นพี่นักเรียนหญิง 2 คนอายุ 12 ปี ลวงให้แสดงท่าการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กชายอายุ 7 ขวบเพื่อที่จะถ่ายคลิปแลกกับตุ๊กตาและขนมค่ะ โดยพ่อของเด็กหญิงก็แสดงความกังวลใจเกี่ยวกับคลิปวิดีโอดังกล่าวที่จะมีการเผยแพร่ต่อๆกันไป ที่อาจจะไปกระทบกับความ กระทบกระเทือนจิตใจกับทั้งตัวเด็กแล้วก็ครอบครัวได้ พร้อมกับเตรียมนำลูกสาวไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรเพื่อที่จะแจ้งความดำเนินคดีกับเด็กผู้ก่อเหตุ อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ผู้ปกครองของเด็กผู้ก่อเหตุ ก็ยังไม่มีการเข้ามาขอโทษหรือว่าเจรจาแต่อย่างใด ขณะเดียวกันพ่อของเด็กหญิงยังขอให้เจ้าหน้าที่ย้ายสถานที่เรียนให้กับลูกสาว เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยหากอยู่ที่เดิม ซึ่งทางเจ้าหน้าที่พม.ก็ได้ประสานกับสถานที่เรียนแห่งใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เจ้าหน้าที่พม.ยังได้เดินทางไปพบกับผู้ปกครองเด็กชายอายุ 7 ขวบค่ะ ซึ่งก็ให้ข้อมูลว่าเป็นญาติกับฝ่ายก่อเหตุ จึงไม่อยากเอาเรื่องอะไร เพราะว่าลูกของตัวเองนั้นเป็นเด็กผู้ชาย แต่ก็ยอมรับว่ามีความทุกข์ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งต่อไปนี้ก็คงจะต้องดูแลลูกอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้เจ้าหน้าที่พม.ยังได้เข้าพบกับผู้ปกครองเด็กหญิงผู้ก่อเหตุทั้งสองคน โดยผู้ปกครองระบุว่าได้ตักเตือนลูกสาวแล้ว ซึ่งตัวเด็กเองก็รู้สึกสำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเพื่อหาทางออกร่วมกันทางครอบครัวก็พร้อมจะขอโทษสังคม กับสิ่งที่ลูกได้กระทำลงไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการ
เราก็ไม่นึกว่าลูกของเรา
และก็ขอโทษพ่อแม่ของเด็กผู้เสียหายด้วยค่ะ
จะ เป็นไป
ส่วนในเรื่องของคดีความนั้นก็หวังว่าจะให้เจ้าหน้าที่พม.นั้นช่วยเป็นคนกลางพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ยให้ค่ะ